โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเจอปัญหาอีกแล้วครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูอะไรนะครับ เนี่ยครับ แต่กดไม่ติดครับผม แต่กดไม่ติดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมล้างรถนะครับ น่าจะฉีดน้ำเนี่ยเข้าไปในแต่ที่มันเป็นแต่หอยโข่งนะครับ ฉีดเข้าไปแล้วทีเนี้ยแต่หอยโข่งเมื่อเช้าถอดออกมาดูในน้ำเต็มเลยนะครับ ผมกดแต่ทีนึงเนี่ยแล้วทีนี้เหมือนคล้ายๆมันช็อตนะครับฟิวส์น่าจะขาดแน่นอนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูว่าฟิวส์แต่หรือว่ากล่องฟิวส์ที่อยู่หน้าฝากระโปรงรถเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วถอดยังไงไปครับลุยครับผมพอเราเปิดฝากระโปรงรถขึ้นมานะครับทางฝั่งขวามือถ้าเราหันหน้าเข้าตัวรถนะครับตรงนี้มันจะมีกล่องอยู่นะครับมันเป็นกล่องฟิวส์มันจะมีปุ่ม แกะออกนะครับ3จุดนะครับ1 2 3นะครับแกะออกได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับคุณแกะออกแล้วนะครับตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเขี้ยวนะครับ3จุดเมื่อคุณแกะออกแล้วนะครับบนฝาเนี่ยก็จะเขียนอยู่ นะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมผมเห็นแล้วนะครับนี่ฮอนะครับก็คือแต่นะครับอยู่ด้านในนะครับซึ่งมันอยู่ด้านในข้างหลัง ของตัวกล่องตัวนี้นะครับเราต้องถอดกล่องตัวนี้ออกก่อนนะครับวิธีการเอากล่องตัวนี้ออกก็คือมันจะมีเนี่ยครับด้านข้างดึงออกอย่างนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวาดึงออกแล้วก็ยกกล่องขึ้นนะครับขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับพอคุณเอาไอ้ตัวกล่องตัวนี้ออกมาแล้ว นะครับเอากล่องตัวนี้ออกมาแล้วนะครับฟิวส์ที่เป็นฟิวส์แตร นะครับ เนี่ยครับจะอยู่ตรงนี้ นะครับวิธีการก็คือใช้คีมนะครับหรือว่าใช้ตัวถอดฟิวส์ที่อยู่ในรถ นะครับดึงออกก็ได้นะครับที่จะเป็นตัวสีขาวๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงออกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับวิธีการดึงออกนะครับ ผมจะใช้คีมแล้วกันนะครับดึงออกมาดูเดี๋ยวดูนะครับว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่า โอ้โหชัดเลยครับนี่ครับ ฟิวส์ขาดจริงๆด้วยครับ เห็นไหมครับฟิวส์ขาดจริงๆด้วย นะครับ คุณก็แค่ไปซื้อฟิวส์ตัวนี้นะครับมาใส่ใหม่นะครับซึ่งผมซื้อมาแล้วครับผม นี่นะครับ ค่าเท่ากันนะครับนี่ที่10นะครับเบอร์เดิมนะครับเบอร์10ค่าเท่ากัน นะครับอันนี้ฟิวส์ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไป นะครับวิธีการใส่ก็คือคุณก็ใส่เข้าไปที่ตำแหน่งเดิม นะครับมันจะอยู่นอกสุดนะครับที่เป็นถ้าเป็นฟิวส์ของแตรรถเนี่ยมันจะอยู่นอกสุดเลย นะครับถ้าเรามองไปเนี่ยมันจะอยู่นอกสุดของตัวกล่องเลยตัวนี้เลย นี่ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปเช็คดูว่าแตรดังหรือเปล่าครับผม มาลองดูกันนะครับว่าแตรดังหรือเปล่าครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือวิธีการแก้ไขนะครับ ในการเปลี่ยนฟิวส์กล่องฟิวส์จะอยู่ที่บริเวณใต้ฝากระโปรงของ Nissan March นั่นเองนะครับ หรือ Almera จะอยู่ใกล้ๆกันที่บริเวณด้านหน้า หลังจากที่ผมเปลี่ยนฟิวส์แตรไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ลองกดแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ มันจะมีฟิวส์ หลายๆ จุดเลยนะครับ ของตัวรถจะอยู่บริเวณตรงนี้ก็มีนะครับนี่เห็นไหมครับนี่อยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้ามันเสียตรงไหนนะครับ ก็ให้เปิดแล้วก็มาเช็คแล้วก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าคุณต้องรู้ก่อนว่ามันช็อตเนื่องด้วยสาเหตุอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่ามันช็อตด้วยสาเหตุอะไรเนี่ย มันอาจจะเกิดอันตรายกับตัวรถได้นะครับ จากนั้นคุณก็แค่ยัดใส่แล้วก็ประกอบคืนครับ แค่นั้นเองครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ การเปลี่ยนฟิวส์นะครับ ถ้ายังไงก็ลองทำกันดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆอย่างเงี้ยครับ เสมอๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ